เสี่ยบินครับเสี่ยบิน เถ้าแก่บิน เอ้
เราจะเรียนอะไร
โอ้โห เออ ได้โหดเถ้าแก่ขับเอง เถ้าแก่บินขับเองฮะ ไปเลย อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ เออ อันนี้บินคอกซิ่งจัดให้ครับหน้าร้านเป็นหลุมเป็นบ่อนะ มาถึงจัดให้เลยครับ เสี่ยบินครับเสี่ยบิน เถ้าแก่บิน นี่ ปรับหน้าร้านให้นะ ยันมาสามสิบเก้าแรงมาครับ เออ อ่า เดี๋ยวไม่แย่เดี๋ยวให้มันดันออกมา เดี๋ยวให้มันดันมานี่ครับ
มาจะหาหาที่นี่นั่งแกก็อยากจะกิน
เออ บินคอกซิ่งบินคอกซิ่งเถ้าแก่บิน เรียเลยนี่เดี๋ยวให้ค่าน้ำมัน เดี๋ยวให้ค่าน้ำมัน เอาไม้ออกกลบเลยตรงนี้นะ ดันดันไม้ออกกลบหมดเลยตรงร่องน้ำนี่ นี่ เถ้าแก่บินครับ มาถึงจัดให้เลยนะ <laughs> หน้าร้านครับหน้าร้านอ๊อดดั้มซิ่งนะ ใครสนใจปลาร้าประจำครับสั่งได้นะเนี่ยเบอร์โทร ดันมาเลย ดันดันมาเลยแล้วกบได้กบเลย มันต้องดันออกมันเนินนะ ไม้ตรงนี้นะ ดันมาเลยดันมาเลย อ่า ลองน้ำครับ อ่าพ่อพ่อ เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน ตะปูตะปู นี่ เอ้ เรียนลบได้ เรากลบร่องน้ำตรงนั้นนะ กลบเลยกลบเลย
แต่ทำโครงการเลยตอน
ปรับปรุงหน้าร้านครับ พอแล้วมันมันรกเอากบลงไปโลดมันรกก็แย่ไม่เอาออกมาหรอก เดี๋ยวดินมันจะไม่เต็มร่อง
พ่อแต่เธอตะกี้อยู่
อืม
คนน้อยเมียอ้อยบัดดัน
เถ้าแก่บินเถ้าแก่บิน
ถามมันว่ามันจะออกหมดเลย
ฮะ ถามมันใครจะตอบได้ตรง นั่นแหละสัก สองสามร้อย เถ้าแก่บินค่าน้ำมันเถ้าแก่บิน
จะเดินแต่เวียมันอันนี้ได้ แต่นี่พ่อ หอย
เออ โอ้ยมดแดง โอ้ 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 มดแดงกัด
สลมันจะเกียค่ะมือไปเย็นนโมเขา โอ้ยบางทีอับโมเลย เต้จะเกียตัดตึกบักอูด
เฮ้ เข้าดอก บิดเลย น่าใช้เหมือนกันนะครับ ลองขับดูขับดีนะ ขับนิ่มดีนะ คูต้าครับ เอ่อ ยันมานะ ขออภัยครับ แก้ไขครับ ขออภัย ยันมาสามสิบเก้าแรงม้านะคันนี้นะ หางตก เลย ถอยไปเลย หลุมครับอันตราย เกิดอุบัติเหตุอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอามอเตอร์ไซค์ออกแป๊บนึง เอา ปรับปรุงหน้าร้านครับ เอ้ยโอ้แรงนะ แรงแรงแรง
มีความดัน ต้องมีความดันอะไรแน่ คนความดันอะไร
อ่าใช้พันหลังคุยขึ้นก่อนนะ จะปรับให้เรียบเลยครับ หน้าฝนมาแล้วนะ เอ้ หินล้วนเลยนะหินนะ เดี๋ยวเอาหินมาปูครับ ขอบคุณเท่าแก่บินนะ วิ่งผ่านมาจัดให้เลยครับ อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะกับเท่าแก่บินตั้งแต่สมัยผมออกรถไถฤดูแรกๆเลยนะออกคูโบต้าให้เสี่ยบินครับทุกวันนี้เป็นเท่าแก่เองแล้วครับ นี่ ถือว่าพัฒนาไปเร็วนะ โอ้ ตรงนี้หลุมใหญ่เลย ลากใส่หลุมอย่างเดียวครับ เดี๋ยววันนี้เข้าไปดูป่าเด่นหน่อยนะวันนี้นะ เป็นยังไงบ้างแล้วนั่น โอ้ โอ้โห
สายโหดแล้ววะ
เออ
โอ้สายโหดอ่ะ
สายโหดเท่าแก่ขับเอง เท่าแก่บินขับเองนะ ไปเลย โอ้หินสวยๆเลย หินเล็กสวยๆเลยนะ ไปเลยไปเลย โอ้ลากยาวๆครับ เอ๊ะห่างตกอ่ะสิ้นรั่วอีกอ่ะ สิ้นห่างรั่ว เออ เออสวยงาม ในช่วงเช้าๆนะ อ๊อดดั้มซิ่งอยู่ร้านครับ ยังไม่ไปไหนนะ ระวังระวัง เออ อ่ะเก็บงานนะ โอ้ นี่เรียบร้อยแป๊ด
โอ้ยไม่รู้ ทำไมอ่ะอ่าอ่าเราเขาเรียกเขาแทนมา
โอ้ ตกหลุม โอเค โอเคครับผมสำหรับที่นี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะสำหรับที่นี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ